สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel วันนี้เยี่ยมชม อาหารแพะเช้านะครับ แพะนมครับ พันธุ์ชาแนน เยี่ยมชมพี่น้องที่กำลัง คิดว่าจะเลี้ยงแพะนมนะครับ พี่น้องที่ทำฟาร์มแพะนมนะครับหลักๆเลยนะครับหลายๆพื้นที่ของประเทศตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จกันนะครับ พี่น้องทางภาคกลางด้วยนะครับ เลี้ยงแพะนมอย่างไร ดูแลสุขภาพแพะนมอย่างไร ขอความรู้จากท่านด้วยนะครับ ท่านที่ชมรายการเราอยู่ก็ ขอความรู้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แนะนำส่งเสริมให้ความรู้เบื้องต้นสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงแพะนมนะครับ ส่วนหลายๆฟาร์มก็เป็นประสบการณ์ เล็กๆน้อยๆประสบการณ์ที่ท่านยังไม่มากนะครับ ก็มาทำแพะนมกันนะครับ น้องลูลูลาล่าครับนี่พันธุ์ชาแนน ผสมชามี่นะครับ ฝาแฝดครับคู่นี้นะครับเนี่ยน้องลูลู น้องลาล่า มัดมี ชาแนนทอกเกนเบิร์กนะครับ ชาแนนทอกเกนเบิร์กครับ แพะนมสายพันธุ์ชามี่นะครับสายพันธุ์ทอกเกนเบิร์กสายพันธุ์ชาแนน แล้วก็ แม่พันธุ์ที่เป็นสายชาแนนแองโกลนะครับก็ พี่น้องก็เลือกที่จะเลี้ยงแพะในแบบสายพันธุ์อะไรนะครับสำหรับแพะนม ก็ พูดคุยนะครับ พี่น้องที่เลี้ยงแพะนม แล้วก็พี่น้องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแพะนมนะครับ ก็ท่านที่มีความรู้ก็ ยินดีนะครับต้อนรับสำหรับความรู้ใหม่ๆที่พี่น้องจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ชมกันในคลิปนี้นะครับโดยที่พี่น้องมาคอมเมนต์ใต้คลิปแสดงความคิดเห็นได้นะครับท่านที่เลี้ยงแพะเนื้อก็เหมือนกันนะครับมีประสบการณ์ในการดูแลแพะเนื้อ อย่าง พี่ๆหลายๆท่านที่ ติดต่อผมเข้ามานะครับเขาบอกว่าอยากจะให้ทำคลิปแพะนมต่อ แพะนมจริงๆแล้วผมก็ยังไม่มีความรู้อะไรมากมายนะครับเป็นการศึกษาว่าแพะนมสายพันธุ์อะไรบ้างที่เขามีนิสัยอย่างไรเขาอยู่กินอย่างไรนะครับ พื้นที่ที่เลี้ยงแพะนมนะครับบางท่านบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับใช้พื้นที่ไม่มาก ใช้พื้นที่ใน วงจำกัดนั่นเองครับแล้วก็ ใช้พื้นที่ในการเลี้ยงแพะเนื้อดูเหมือนว่าจะเลี้ยงแบบสบายๆหน่อยก็จะใช้พื้นที่เยอะหน่อย ถ้าเลี้ยงแบบพื้นที่ไม่เยอะนะครับก็ยังสามารถที่จะเลี้ยงแบบ มีพื้นที่จำกัดได้นะครับ พื้นที่ในการเลี้ยงแพะนม แล้วก็พื้นที่ในการเลี้ยงแพะเนื้อนะครับซึ่งอยู่ในฟาร์มเดียวกันอย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับฟาร์มจิรติกุลฟาร์มแพะ Official นะครับแสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยพื้นที่จังหวัดเลยนะครับแล้วก็หลายๆอำเภอนะครับที่เลี้ยงแพะนมกันตอนนี้แล้วก็ท่านที่คิดว่าจะเลี้ยงแพะนมด้วย ความรู้ เบื้องต้นนะครับในการดูแลนะครับก็เหมือนกับแพะเนื้อนั่นแหละครับก็ดูแลเรื่องของการทำนมด้วย นะครับศึกษาเรื่องของการทำนมด้วยนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้ทุกวัน สร้างรายได้ในการทำ แพะนมนะครับด้วยการ รีดนมนะครับแล้วก็มีรายได้ให้กับ ฟาร์มแพะนมทุกวันนั่นเองครับเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งครับที่ต้องศึกษาแล้วก็ค้นคว้าเพื่อที่จะ ทำให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ พี่น้องที่ติดตามรับชม ความเคลื่อนไหวของตลาดนัดแพะด้วยนะครับแล้วก็ทั้งข่าวทั้งการติดต่อเข้ามาสอบถาม ผมก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับบางพื้นที่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวของตลาดนัดแพะซึ่งอาจจะไม่ใช่พ่อค้าที่ส่งออกนะครับอาจจะเป็นพ่อค้าที่อยู่ในพื้นที่ พ่อค้าที่อยู่ในพื้นที่แต่ละจังหวัดแล้วก็พื้นที่ที่ พ่อค้าที่เดินทางไปติดต่อแต่ละจังหวัดด้วยได้หลายจังหวัด มา ทราบข่าวกันนะครับแล้วก็จะ ติดต่อสอบถามกันเป็นเฉพาะเป็นรายบุคคลเป็นฟาร์มไปนะครับซึ่งไม่ได้รวมเป็นตลาดนัดไม่ได้รวมเป็น ที่จะต้องไปรวมตัวกันเหมือนครั้งหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับก็ยัง ไปเฉพาะเจาะจงเฉพาะเอาฟาร์มในเขตพื้นที่นี้นะครับก็ไปชมไปอะไรกันนะครับตรงนั้นก็มีพื้นที่นะครับอย่างล่าสุดที่ผมไปทางเอราวัณนะครับไปสอบถามทางป้าน้อยทางลุงเล็ก แล้วก็ทางพี่ทรงพล น้องเอิร์ธเนี่ยไปแล้วนะครับไม่เจอน้องเอิร์ธครั้งที่แล้วก็ไป สอบถามนะครับ เพื่อที่จะ ถามข่าวคราวความเคลื่อนไหว ตลาดนะครับ ก็ยังไม่ได้คุยกันก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนของ การพัฒนานะครับการเลี้ยงแพะนะครับด้วยการ สร้าง มูลค่าเพิ่มทั้งส่วนของการพัฒนาสายพันธุ์ด้วย แล้วก็การผลิตอาหารนะครับซึ่งผมจะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์นะครับในครั้งนั้นครั้งต่อๆไปว่าพี่น้องทำกันอย่างไรนะครับถึงลดต้นทุนอาหารข้น ถึงลดต้นทุนในการที่จะใช้เวลาในการเลี้ยงแพะนั้นน้อยลงนะครับเพื่อที่จะ พัฒนาไปสู่ จำนวนแม่พันธุ์ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ทั้ง ส่วนของการขยับขยายฟาร์มและก็ทำฟาร์มยกระดับให้ได้มาตรฐานความสะอาดความเป็นแพะ ความเป็นฟาร์มปลอดโรคนะครับซึ่ง เป็นมาตรฐานที่ทุกท่านนะครับตั้งเป้าไว้อยู่แล้วนะครับว่าจะ ขึ้นไปสู่มาตรฐานในการเลี้ยงแพะครั้งต่อไปนั่นเองแล้วก็พื้นที่ จังหวัดเลยนะครับหลายๆจังหวัดก็ตอนนี้ก็คงจะมีการพัฒนานะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนในการผลิต ลดต้นทุนในการเลี้ยงแพะ แล้วก็สร้าง มูลค่าเพิ่มให้กับมูลแพะบ้างนะครับแล้วก็ทั้งกิจกรรมที่สามารถรวมกันกับกลุ่ม รวมกันเป็นจับกลุ่มกันโดยเฉพาะกิจขึ้นมาก็ได้นะครับหรือว่าท่านที่จะรวมเป็นส่วน ที่มีองค์กรรองรับนะครับซึ่ง พื้นที่จังหวัดเลยนะครับหลายๆพื้นที่ตอนนี้ก็กำลัง มีการรวมกลุ่มแล้วก็มุ่งไปสู่ความมาตรฐานในการเลี้ยงแพะ ขยับขยายพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ ฟาร์มแพะนมหรือว่าฟาร์มแพะเนื้อนะครับจะเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ทั้งคุณลักษณะของแพะนะครับว่าเขาควรที่จะได้รับ การผสมพันธุ์หรือว่า แม่พันธุ์ที่ดีนั้นควรจะผสมสายพันธุ์อะไรบ้างเป็นต้นนะครับ ผมพูดรวมๆนะครับว่าการพัฒนาสายพันธุ์แต่ละฟาร์มนั้นมีความแตกต่างกัน มีความต่างกันเยอะนะครับว่าจะเอาสายพันธุ์อะไรกับสายพันธุ์อะไร สายพันธุ์ที่ ทำแพะเนื้อก็เช่นเดียวกันนะครับก็บางท่านก็บอกว่าสายพันธุ์แพะเนื้อนะครับ ก็มีทั้งบอทั้งแองโกลแล้วก็ทั้งชาแนนนะครับมาเป็นแม่พันธุ์ก็คือเป็น3สายพันธุ์นั่นเองนะครับใน การพัฒนาสายพันธุ์ซึ่งเป็นตัวเมียซึ่งมีการขยับขยายตัวนะครับได้ทั้งโครงสร้างได้ทั้งนมได้ทั้ง การทำน้ำหนักตัวให้แพะด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาสายพันธุ์อีกอย่างหนึ่งซึ่งพี่น้องก็ทำมาแล้วหลายปีนะครับหลายท่านก็บอกว่าเอาอะไรเอาบอผสมแองโกลแล้วก็ต้องมีชาแนนด้วยอย่างนี้เป็นต้นครับ แล้วก็มีตอนนี้หลายๆฟาร์มก็บอกว่ามีการพัฒนา เอาพ่อร้อยนะครับบอร้อยมาผสมกับแม่แองโกลชาแนนนะเป็นต้นนะครับหลายๆฟาร์มก็มีความคิดที่หลากหลายกันนะครับก็ต่อยอดให้พี่น้องที่มาศึกษาในคลิปนี้ได้มีโอกาสได้ พัฒนาสายพันธุ์หรือว่าจริงๆแล้วมือใหม่นะครับบางท่านยังไม่ทราบถึงว่าจะต้องเลี้ยงแพะนั้นจะต้องเป็นสายพันธุ์อะไรกับอะไรผสมกันนะครับก็ขอให้ได้เลี้ยงไว้ก่อนนะครับท่านก็ต้องศึกษาก่อนนะครับว่า ท่านตั้งเป้าไว้ว่าท่านจะเอาสายพันธุ์อะไรมาเป็นแม่พันธุ์หลักของฟาร์มท่านเองครับ พี่ยาย่านะครับตอนนี้ก็รอคลอดอยู่นะครับ พี่ยาย่า สาววัยสูงแล้วล่ะเนี่ยนะครับ1 ปีกว่าแล้วครับ ปีกว่าแล้วยาย่าตอนนี้ก็เขาชอบก็คือเปลือกสับปะรดเปลือกกล้วย นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ กานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับอีกช่องหนึ่งนะครับทาง YouTube นะครับจีรัตติกุลฟาร์มแพะ Official ครับแล้วก็ทางเพจนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยครับ กานต์แสงทองมีเดีย Channel กานต์แสงทองมีเดีย FM นะครับ093 965 54964 ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ